ขอเชิญครับขอเชิญพี่น้องทั้งหลายมาฟังนิทานกันนะครับผมมีนิทานอย่างดีจะเล่าให้ฟัง
แม่นนิทานเรื่องหยังหรอครับ
นิทานของผมให้ชื่อว่าดับเบิ้ลมั่ว
โอ้ยฟังแต่ซื่อไปแต่หนาขี้เดียดเนาะ
หยุดจะฟังไหม
เอาก็บอกไปเถอะแม่
พระอภัยลงไล่นางโมราขุนแผนก็ตามฆ่าคิดแย่งสีดาเอามาโอ ฝ่ายพระสุทนเป็นชู้กับนางมนโทท้าวสามนโมโหไปแทงไฮโลในร้านน้ำชา
โอ้ยคนเว้านี่คือสิเมาขนาดเนาะครับมีบ่เท้าสามมันไปแทงไฮโลในหาน้ำซ่านี่
หยุดจะฟังไหม
เอาก็ว่าไปเถอะแม่
กินนรีวิ่งหนีตามสังทองขุนช้างนั่งมนมองเพราะหลงรักน้องบุษบา ฝ่ายทศกัณฐ์เกิดไล่ฟันจรกาชิงตัวรถจะนาอยู่ตรงท่าพระจันทร์
เอาเอาเอาเถาเสียงเอาทศกัณฐ์หยังหรอครับไล่ฟันไล่แทงกับจระกานี่มันคนละเรื่องแล้วหมอนี่
หยุดจะฟังไหม
เอาก็บอกไปเถอะแม่
โจ โฉ โมโหควบมา จับดาบตามฆ่า พระยาฉัตรทาน พระรามตามกวางมาเจอกลางคันจึงรีบเข้าไปกลางกันเพราะกลัวจะฆ่าถูกกากี
โอ้มันสิไปกันไงเรื่องนี้ครับนี่พระรามตามกวงไปพ่อโจโฉ คนเบานี่คือสิบ่เต็มบาทเนาะครับ
หยุดจะฟังไหม
เอาก็บอกไปเถอะแม่
นางวันทองนั่งร้องเหมือนใจลอยพระลักษณ์มีเมียน้อยแถวถนนเพชรบุรี ส่วนผมนั่งดูแสนหดหู่หรือดีเรื่องอะไรกันนี่ <laughs> ขอโทษที่ผมเมากัญชา
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ พลักมีเมียน้อยอยู่ถนนเพชรบุรีหันนี่
หยุดจะฟังไหม
เอ้าบ่ยึดหัวมาแล้วเรียนสุขมันเศร้าเรานี่ท่านให้ฟังตำรวจเห็นแล้วก็คือสิบ่พ้นตารางเนาะครับใสๆอยู่นี่บ้องกันซ่าอยู่ใสอยู่นี่
อยู่กับผมนี่สิ
เอ้า สูบเป็นคือกันบ่เจ้า
ห่วยของมักเว้ย